แล้วมันมีอีกเคสหนึ่งอันนี้ฟังจากเอ่อคุณยุทธนาเนี่ยแหละถ่ายทอดให้ฟังโปรดิวเซอร์ใหญ่ของเราเนี่ยนะฮะ
ครับ
บอกว่า มันมีกระบวนการเรื่องของการเอ่อสอนให้ให้เด็กวัยรุ่นที่ที่อยากจะหารายได้พิเศษเนี่ยในช่วงปิดเทอมบ้างหรือว่าช่วงเลิกเรียนบ้างเนี่ยมามาเอ่อทำคลิปขายของนู่นนี่เนี่ยเหมือนกับว่าเอ่อกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยก็เหมือนกับว่าเอาหวังดีบอกว่าจะสอนให้วิชาในการที่จะทำทำทำมาค้าขายบนโลกออนไลน์แล้วพอสอนเป็นปุ๊บเนี่ยก็อ้าวหนูเอาของไปขาย
ครับ อืม
อ่าหนูก็เอาของไปขายแล้วพอขายได้เนี่ยก็กลายเป็นว่าหนูก็ต้องมาสั่งของจากจากคนที่สอนให้ให้ทำคลิปนี่แหละ
ครับ อืม
แล้วพอยอดเยอะๆขึ้นหน่อยนะไอ้นี่หายไปเด็กเนี่ยรับเคราะห์เลยตอนนี้อาจารย์
ครับ อืม
คือกลายเป็นเด็กเป็นคนกลางในการที่จะรับเงินจากลูกค้าแล้วเอาไปเอาไปจ่ายเงินสั่งของจากจาก
เหมือนจะไปซื้อของ ครับ
กลาง นะ
ครับ
แล้วพอตัวการหายไปเนี่ย
เชิดไปเลย
เด็กเด็กบางคนเนี่ยซึมเศร้าไปเลยนะอาจารย์
ครับ ครับ
ตอนนี้กฎหมายมันก็ต้องไปขยี้ตัวการเนี่ยแหละไม่ใช่ว่า
ใช่
มาไล่เบี้ยเอาผิดกับกับเด็กตอนนี้เด็กเนี่ยเอ่อผมว่าเป็นผู้รับเคราะห์กรรมเนี่ยเยอะมากขึ้นเพราะเราจะเห็นบนโลกออนไลน์เนี่ยมีมีคนเหมือนกับหวังดีสอนทำคลิปนู่นคลิปนี่ขายของออนไลน์ไอ้พวกนี้คือหน้าฉากทั้งนั้นแต่หลังฉากมันคืออสุรกายอ่ะที่มันมันทำร้ายคนอยู่ตอนนี้
อืม ใช่ใช่ครับ ครับ อืมอืม ครับ
นะฮะ แล้วเด็กๆครับ
เนี่ยครับกฎหมาย กฎหมายนี้ก็ไม่ครอบคลุม ไม่ทำอะไรมันได้เลยนะ
ใช่
กฎหมายนี้ไม่มี พรก.อันนี้เนี่ยแบบไม่มีอะไรเลยครับ
เออ ครับ
นะแค่แลกเปลี่ยนข้อมูลนะโดยหลักแค่นี้แล้วก็เปิดบัญชีม้า
เออ
ใครเปิดบัญชี ไอ้นี่ไม่ได้เปิดบัญชีม้า อันนี้เขาใช้ เด็กเป็นตัวแทนมันเลย
อ่าใช่ใช่ใช่
นะครับ แล้วถามว่ากฎหมายที่จะไปเล่นไอ้หมอเนี่ยทำยังไง <laughs> นะครับเออ
ใช่ เออ คือมันต้องปลดล็อกให้กับเด็กเด็กไม่ต้องรับผิดอะไรทั้งนั้นเออเพราะว่าเด็กเนี่ยถูกหลอกเด็กเป็นเหยื่อคนเอ่อส่วนหนึ่งเหมือนกันนะฮะแล้วเท่าที่ดูนะอาจารย์ไอ้พรกฉบับเนี้ย
ใช่ ใช่ครับใช่ครับครับ ใช่
มันเหมือนกับเป็นการออกมาเป็นงานฝากอะฝากให้กสทชช่วยทำตรงนู้นหน่อยนะฝากให้แบงค์ทำตรงนี้หน่อยนะฝาก
ครับ อืม
เฮ้ยแล้วงานฝากอ่ะมันไม่ใช่งานหลักอาจารย์
<laughs>
แล้วมันจะมันจะมีมรรคมีผลอะไรอ่ะผมผมยังยุ่งอยู่อ่ะผมขอพักไว้ก่อนได้ไหมงานคุณยัง
ครับ อืมอืม
ผมยังไม่สะดวกทำทำไมคุณไม่มีหน่วยงานขึ้นมารับผิดชอบล่ะ
อืม อืม
เออเมื่อไหร่ก็ตามที่คิดว่าไปฝาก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 นะไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นหรอกเออ
ครับ อืม
อ่าฮะเออผมไม่รู้จริง
ยังหวังอยู่นะครับว่า ว่าตัวพรก.โดยปกติเนี่ยมันก็คือต่อไปมันจะเป็นพรบใช่ไหมครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงานใหญ่นะ
ๆใช่
นี่คืองานใหญ่ที่คุณ
อืม
เลี่ยงสภา เอาพูดง่าย
อืมอืมใช่ใช่ใช่
ที่คุณเลี่ยงสภานะครับให้ออกกฎหมายและคุณอาศัยความเร่งรีบเร่งด่วนเนี่ยมาออกเป็นพรกดังนั้นเนี่ยองค์ประกอบมันต้องครบมากกว่านี้ซึ่งผมเชื่อว่ามีนะแต่เพียงแต่ว่าวันนี้มันไม่เปิดเผยพี่ครับก็เลยไม่รู้ครับ
ครับ อืม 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 เออทำไมเขาต้องปกปิดก็ไม่รู้นะผมก็ไม่เข้าใจ
ผมไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจจริงๆครับ
หรือยังเขียนไม่เสร็จ เหมือนกับว่าเอาหลักการเหตุผลมาขออนุมัติครมก่อน
อืม ไม่แน่ใจ ครับ ถูก ครับ
แล้วมาตราเนี่ยก็ค่อยกำลังปั้นอยู่กำลังปิ้งอยู่กำลัง
อืม อืม
กำลัง
นะครับ
กำลังปั่นอยู่เออฮะ
ก็แปลกใจจริงๆครับนะครับอย่างอย่างไอ้พรกพรกที่ไอ้โทษเป็นพรบร่างพรบเรื่องเกี่ยวกับอ่าตัวอ่าอะไรอ่ะอ่าแชร์ลูกโซ่อะครับอ่าพรบจัดการแชร์ลูกโซ่ที่เราเคยเอามาคุย
เออ ครับ เออเออ
ในรายการนะจนป่านนี้มันยังไม่ออกเลยพี่
ใช่ เออ
ทั้งทั้งที่ในนั้นเนี่ยปรับปรับแพงด้วยนะครับแล้วก็มีกระบวนการอะไรที่ค่อนข้างชัดเจนอันนั้นเนี่ยมีองค์กรที่รับผิดชอบเลยแล้วก็ถึงขนาดที่ว่าองค์กรนี้เนี่ยเห็นว่าน่าจะโกงมีสิทธิ์ไปปิด
เออ อืม อืม
สิบสี่วันและให้เขาดีแคลร์ข้อมูลอะไรพวกนั้นได้นะครับอันนั้นเนี่ยครบถ้วนแล้วก็เป็นอะไรที่ก้าวหน้ามากๆแต่ถูกดองอยู่ในสภายังไม่ไปไหนเลยแล้วก็มีอยู่ดีๆก็มีพรกเนี่ยผมมีตอนแรกเนี่ยผมก็ยังหวังว่าพรกเนี่ยจะเป็นพรกที่เลียนแบบไอ้พรพรบร่างพรบแชร์ลูกโซ่อันนั้นเนี่ยนะครับแล้วมันจะครอบคลุมหมดแต่ว่าเห็นจากที่ทางอ่าอะไรอะโฆษกโฆษกคนหนึ่งออกมาเนี่ย
อืม เออ เออ ครับ โฆษกรัฐบาลอ่าฮะ
รู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่สมศักดิ์ศรีที่ออกมาเป็นพรกเพราะว่ามันอ่อนติ๋มมันไม่มีอะไรเลยแล้วก็ไม่มีกระบวนการแล้วก็มีการลงโทษแค่สามแสนบาท
ใช่ อืม
สามแสนจำคุกสามปีบัญชีม้าแล้วก็เน้นนะชีก็คนคนที่มาอธิบายนี่ก็เน้นแต่คำว่าบัญชีม้านะครับอธิบายเรื่องบัญชีม้าก็ไม่รู้จะอธิบายไปทำไมเพราะมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของกลโกงเท่านั้นเองถูกไหมครับบัญชีม้าเนี่ยมันส่วนหนึ่งมันเป็น
อืม ครับ อืม ใช่
มันเป็นองค์ประกอบนิดหน่อยของการโกงแต่ว่าไอ้ตัวคีย์ของมันคือการโกงเนี่ยมันมันมากกว่านั้นเยอะครับ
ใช่ใช่ ก็
อืม
มันดูแล้วว่าเออรูปแบบการทำงานของรัฐบาล ปัจจุบันทำงานกันอย่างนี้เหรอ
ครับ
ไม่มีคนออกมาอธิบายไม่มีสาระสำคัญไม่มีรายละเอียดอะไรทั้งๆที่มันเป็นกฎหมายเร่งด่วน
อืม
ก็
ใช่
ก็ไม่รู้สิชาวบ้านก็ได้แต่งงๆว่าเอ้ยยังไงวะเนี่ยเออ
ใช่ ครับ อืมพอฟังดูเป็นพระราชกำหนดนี่มันต้องสมศักดิ์ศรีนะครับพี่
แล้ว ใช่ใช่ใช่
เออต้องสมศักดิ์ศรีต้องออกมาแล้วมันต้องมีอำนาจบังคับมันจะต้องมีการอะไรลงโทษที่ชัดเจนเพราะว่าต่อไปคุณคือไปเป็นพรบครับอันนี้ก็ออกมานี่ก็รอล่มเลยนะเนี่ยไม่รู้รัฐบาลหน้าพอดีใช่ไหมครับอาจจะไม่ได้เข้าสภาไงก็เข้าไม่ทันพี่ประกาศออกมาใช่ไหมครับก็ต้องยุบสภาก่อนแหละอืม
เออ ใช่ ก็คือ ก็ไม่รู้ว่าเออมันมันมันเคาะแล้วเนี่ยมันจะมีผลบังคับใช้หรือเปล่าจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเอ่อพร้อมใช้เมื่อไหร่หรือว่าจะ
อืม ครับ
มันก็หายสาบสูญไปหลังจากที่
ครับ
หมดสมัยรัฐบาลนี้ไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าเฮ้ยต้องต้องไปขอความคิดเห็นต้องไปให้กฤษฎีกาดูความเรียบร้อยก่อนแล้วก็กลับเข้ามาให้ครมเคาะอีกที
ใช่ใช่ อืม ครับ
ทำไมมันไม่ออกมา สำเร็จรูปเมื่อวานนี้แล้วก็ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาให้มีผลในทันทีในวันนี้เลย
สำเร็จรูป ครับ
คือเมื่อวานนี้คุณเคาะไปแล้ววันนี้ให้มีผลเลยสิ
อืม
มันถึงจะด่วนจริงๆ แล้วมันจะหวังผลในการช่วยเหลือประชาชนจริงๆและ
ครับ อืมใช่ก็ได้จัดการไอ้พวกที่อ่าโทรมาก็ดีให้คนหลอกโอนก็ดีอะไรก็ดีนะครับครับ
เออ ครับ แล้วที่สำคัญก็คือว่ามันคิดกันวันนี้สำหรับเรื่องที่ผ่านมาแล้ว มันไม่ได้คิดวันนี้เพื่อไปดักทางอย่างที่อาจารย์บอก
ครับ ครับ
บอกอะว่าเฮ้ยมันกำลังเป็นอย่างงู้นอย่างนี้
อืม
ไม่ได้มีการพูดถึงว่าอีกหน่อยเนี่ยมันมี virtual banking อะ ยังไงอะ
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
เนี่ยอย่างอย่างอันนี้ไงครับที่คนถูกดูดบัญชีเพราะไปรับ
ใช่ไหม
เอส เอ็ม เอส อะครับถามว่าไอ้นั่นบัญชีม้าไม่ใช่ครับ
เออ ครับ
ไม่ใช่ใครก็ไม่รู้คุณคุณเอาผิดไอ้ไอ้คนเปิดบัญชีไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้โอนเงินให้เขา
ครับ
มันมันมาฝากอยู่ในมือถือแล้วมันจัดการโอนไปไอ้แบบเนี้ยกฎหมายฉบับเนี้ยทำอะไรได้ไหม
อืม อืม เออใช่ไหมแล้วโลกวันข้างหน้าใช่ไหม
เออ ผมก็เห็นโฆษกพูดกับบัญชีม้า
นั่นน่ะสิ
ครับเออ
แล้วอีกหน่อยมันเป็นโลกของ virtual banking ไม่ต้องมีสาขาไม่ต้องมีเคาน์เตอร์
แล้วผมไม่เข้าใจ ครับ ถูกครับ ถูกต้อง อืม
เฮ้ยมันต้องคิดไปถึงตอนนั้นด้วยสิ
ครับ
เออเพราะมันมาแน่ๆอยู่แล้วแบงก์ชาติส่งสัญญาณชัดเจนแล้ว
ใช่ใช่ โอ้แบงก์ชาตินี่ปี ปีหกเจ็ดหกแปดเนี่ยได้เห็นแน่ๆครับ
เออ อ่าฮะเออ
หกเจ็ด license ออกหกแปดเนี่ยเริ่ม operate สามรายนะครับ Virtual Bank ครับ
ครับ เออ
อืม
แล้วพรกไม่ได้ไม่ได้มีการอะไรเตรียมความพร้อมในเรื่องเรื่องพวกนี้เลย
ครับให้แลกเปลี่ยนข้อมูลไงครับพี่
เออ
<laughs> ให้แลกเปลี่ยนข้อมูลเอ่อระหว่างใครนะสถาบันการเงินนะกับผู้ประกอบธุรกิจผู้ให้บริการโทรคมนาคมสำนักงานตำรวจแห่งชาติปปง
<laughs> เอา
และหน่วยงานที่รับอนุญาตอืม
เอาอีกหน่อย อีกหน่อย
อืม
virtual banking ไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้ประกอบกิจการธนาคารก็ก็ขอ license เปิด virtual banking ได้ใช่ไหมอาจารย์
ในอนาคตอันไกลครับใช่ครับฮะต้องมีต้องมีเงินห้าพันล้านทุนจดทะเบียนที่เขา
โดยที่อาจจะมี อ่าเออ ครับ
require อยู่ครับครับ
ครับอันนี้ก็อยู่นอกขอบเขตของของพลกรแล้วไอ้กูกูไม่ใช่เป็นเป็นแบงก์นี่
ใช่ใช่ใช่ อืม
กู
ก็แปลกใจมากครับผมแปลกใจจริงๆนะครับผมวันนี้ผมหาดูทั้งวันเลยนะครับเพราะว่าพอเห็นเป็นร่างพรกเนี่ยนะครับก็เออมันเอามาดูซิไม่มี <laughs> ไม่รู้อยู่ที่ไหนในโลกเนี่ยเออ
กูทำทำกิจการธนาคาร เออ อ่าฮะ หาไม่มี เออเป็นของหายาก เป็น rare item rare item
อืมเป็น rare item ครับ
ครับผม
เออก็แปลกประหลาดดีครับพี่
เออ อ่าฮะอ่ะวันนี้เราก็ว่ากันพอหอมปากหอมคอนะอาจารย์จะแตะอีกนิดนึงไหมเรื่องเรื่องแบงก์ชาติวันนี้ก็เคาะตัวเลขเอ่อขึ้นขึ้นดอกเบี้ยไปอีกสลึงหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งจุดห้า
ครับ ครับก็ เป็นไปอย่างที่คิดนะครับเพราะว่า
อืม
อ่าก็เขาก็เก่งกันอยู่แล้ววันนี้มติเอกฉันท์นะครับแต่แบงก์ชาติก็
อืมอ๋อ
อ่ามติเอกฉันท์แล้วก็ทิ้งทิ้งแบบเดิมอย่างที่เขาเคยทิ้งนะครับว่ากระบวนการปรับโครงสร้างนี่ยังมีความสำคัญอยู่ นะฮะแล้วก็ต้องทำให้เกิดการปรับก็แสดงว่าเขาก็ realize นะครับว่า เอ็น พีแอล
อืม
เนี่ยมีปัญหาจริงแล้วก็คนไม่เข้าไม่สามารถจะเข้าถึงเงินกู้ได้อะไรได้แบบเนี้ยนะครับ
อืม อ่าฮะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามี สภาผู้ส่งออกสินค้าทางเรือเขาก็ติงว่าเฮ้ยเงินบาทมันแข็งค่าเร็วเกินไปนะ
ครับ อ่า
นี่นี่สามสิบสองแล้ว <laughs> สามสิบสองพี่
<laughs> ใช่ใช่
โอ้โหเร็วมากนะครับเขาก็บอกว่าถ้าเงินบาทมันแข็งค่าเกินไปเนี่ยมันจะส่งผลต่อความสามารถในการแข่งขันของผู้ส่งออกนะครับเขาก็อยากจะให้
เออ อืม ครับใช่
แบงก์ชาติเนี่ยชะลอการขึ้นดอกเบี้ยกนง.เนี่ยชะลอการขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้ได้ไหมหรือให้แบงก์ชาติเนี่ยกำกับดูแล
อืมอืม ครับ
อัตราแลกเปลี่ยนให้มันอยู่ในระดับที่มันดีกว่านี้นะหมายความว่าให้มันอ่อนค่ากว่านี้นิดนึงจะได้ประโยชน์หรือไม่ก็อย่าให้เราแข็งค่าเกินกว่าคู่แข่งประเทศคู่แข่งนะครับหรือคู่ค้านะอย่าให้มันมากเกินไปเพราะมันจะเกิดส่งผลขาดทุนแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าสภาผู้ส่งออกสินค้าทางเรือเขาบอกว่า
อืม อืม ครับ อืม อืม ใช่ อืม
ต้องให้แบงก์ชาติเนี่ยหรือธนาคารเนี่ยเป็นเจ้าภาพในการให้ความรู้ผู้ส่งออกเพราะว่ายังมีหลายคนที่ไม่มีความรู้ในเรื่องการ
อ๋อ
ป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยน นะครับเพราะว่าช่วง
ครับ
สองสาม เดือนมาเนี่ยพี่ตั้งแต่สามสิบห้าเมื่อเหลือสามสิบสองกว่าๆเนี่ยมันหายไปสามบาทนะพี่
เออแต่ทีนี้บางทีตรงนี้เนี่ยมันอยู่ที่อยู่ที่ผู้ส่งออกจำนวนหนึ่งเนี่ย
หรือถ้าไปช่วงพฤศจิกาเนี่ยอืม อืม ใช่ครับ
เสียดายค่าธรรมเนียมหรือเปล่า
ก็ก็ส่วนหนึ่งครับ
เออไม่ไม่เฮดไว้ไม่ไม่ประกันเอาไว้บอกโอ้ยเสียดายไม่กี่สตังค์เนี่ยแต่แต่ว่าโอ้โหเวลาเจ๊งนี่เจ๊งหนักเลยนะ
ครับ อืม ถูก ใช่ครับ ใช่เสียดายไม่กี่สตางค์เพราะฉะนั้นตรงนี้มันต้องเป็นความรู้ให้เห็นนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับอ่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าจริงๆตอนนี้พรีเมียมของมันเนี่ย
เออ เออ ครับ อืม
แทบไม่ต้องเสียเลยนะครับพี่ซื้อ forward ตอนนี้แทบจะให้ตังค์คืนด้วยนะเพราะว่าแนวโน้มบาทมันแข็งค่าขึ้นไงพี่
อ่า ครับ โอ้ อืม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 
ตอนนี้ซื้อได้กำไรนะแต่ไม่โอเคแต่มันอาจจะแข็งค่าไปมากกว่านี้ไงครับดังนั้นธนาคารเขาก็เขาก็เห็นชัดนะครับครับคือเดิมมันต้องจ่ายพรีเมียมถูกไหมฮะเวลาจะล็อก
อ่า อืม ครับ ใช่ใช่ใช่
แต่อันเนี้ยมันเป็น discount เป็น discount
อ๋อ <laughs> ได้
เออเวลาเขาเก่ง
ได้ตังค์คืนมาอ่าฮะ
ใช่ใช่ครับ
ว่าไปแล้วดิ
ครับก็ฝากเอาไว้อืม
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ไม่ควรจะขึ้นดอกเบี้ยใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องครับใช่ครับ
ไม่รู้จะขึ้นทำไม
ใช่มันไม่มีความจำเป็นแต่ว่าทางทางกนง.เขาก็บอกครับเขาบอกว่ามันต้องรองรับในอนาคตเพราะเขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยพอตลาดเปิดแล้วจีนเริ่มเข้ามาแล้วเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันดีขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มอะไรต่างๆเนี่ยนะครับและไอ้การที่มันดีขึ้นแหละมันจะเป็นเอ่อมันจะเป็นแรงกดดันให้เกิดเงินเฟ้อในอนาคตดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องขึ้นดอกเบี้ยเพื่อไปกดอนาคตเอาไว้ก่อนพูดง่ายๆเป็นแบบนี้
เออ อืม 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 โอ้โห
อธิบายแบบนี้
น่าเศร้านะ
รับไม่ค่อยได้ครับพี่แต่ก็อธิบายแบบนี้
<laughs> ก็น่าเศร้า ครับผม
ครับ